นอนอยู่อยุธยามานั่งที่ชัยโย โตที่วัดอินทร์จำศีลที่วัดระฆัง เรามาที่นี่กับปริศนาธรรมที่ว่า โตที่วัดอินทร์ของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เพราะวัดนี้มีความสำคัญ ทั้งเป็นสถานที่บรรพชาเป็นสามเณรครั้งแรกของหลวงปู่โต และยังเป็นสถานที่สิ้นชีพิตักษัยของหลวงปู่โตเช่นกัน ท่านได้เริ่มสร้างพระยืนขึ้นที่นี่ เพื่อเป็นสถานที่ระลึกว่าได้ใช้ชีวิตในวัยเยาว์หัดยืน หัดเดิน หัดวิ่ง จนถึงได้บวชเณรที่นี่ จึงใช้พระยืนเป็นสัญลักษณ์ทางปริศนาธรรม ตั้งอยู่ณวัดอินทรวิหาร แขวงบางขุนพรหมกรุงเทพมหานคร เมื่อครั้งเยาว์วัย ท่านได้ย้ายตามมารดาจากกรุงศรีอยุธยามากรุงเทพมหานคร และเริ่มบวชเณรที่วัดอินทร์บางขุนพรหมแห่งนี้ โดยทางวัดตั้งใจจะให้ศึกษาเล่าเรียนที่วัดระฆัง วันหนึ่งเจ้าอาวาสวัดระฆังได้นิมิตในฝันว่ามีช้างเผือกตัวหนึ่งมารื้อพระไตรปิฎกและกัดกินพระไตรปิฎกจนสิ้น พอวันต่อมาจึงพบว่าทางวัดอินทร์ได้พาสามเณรรูปหนึ่งมาฝากตัวเป็นศิษย์ จึงรับรู้ได้ว่าสามเณรรูปนี้เป็นผู้ที่อยู่ในนิมิต และจะต้องเป็นผู้ที่มีคุณต่อพระพุทธศาสนาในภายภาคหน้า เจ้าอาวาสวัดระฆังจึงรับอุปการะและให้การศึกษาตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา และสามเณรโตก็ได้มาจำพรรษาที่วัดอินทร์แห่งนี้เพื่อเทศนาธรรมในช่วงเวลาหนึ่ง วัดอินทรวิหารสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย บูรณปฏิสังขรณ์โดยเจ้าอินทรวงศ์เจ้าลาวเฉลยศึกที่พำนักอยู่บริเวณบางขุนพรหมแห่งนี้ โดยตั้งชื่อให้ว่าวัดอินทาราม ในสมัยรัชกาลที่หกเห็นว่าชื่อนี้มีซ้ำกัน จึงเปลี่ยนชื่อว่าวัดอินทรวิหารตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา หลวงปู่โตได้มาเริ่มสร้างพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ที่ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อโตวัดอินทรวิหาร แต่ท่านได้สิ้นชีพิตักษัยเสียก่อน ในขณะที่ยังสร้างถึงบริเวณพระนาภีหรือสะดือ การก่อสร้างจึงได้หยุดชะงักลง ต่อมาทางวัดจึงได้มีการเสริมเติมต่อจนสำเร็จในสมัยรัชกาลที่หก โดยใช้เวลาก่อสร้าง หกสิบ ปีด้วยกัน วัดนี้จึงมีความสำคัญต่อสมเด็จพระพุทธจารย์โตเป็นอย่างมาก สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลย